สำหรับการแนะนำในการเจริญพระกรมฐานวันนี้ก็ยะขอนำอปฏิปทาของท่านบูเท่เมาเล่าสู่กันฟังปเป็นแนวทางการปฏิบัติแลการส่งกำลังใจแต่ว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายหรือว่าพระโยคาวาจรทุกท่านอย่าลืมคุมกำลังใจให้เป็นสมาธิ เรื่องการรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธินี่มีความสำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งอานาปานุสติกรรมฐานให้ทรงตัวแล้วก็จริตถกประการใคร่ครวญไว้เสมอจงอย่าเป็นผู้ยอมแพ้นิวรณ์นี่อันดับต้นอันดับต้นถ้าเรายอมแพ้นิวรณ์เราก็ไม่สามารถจะทรงฌานได้ นั่นก็จงอย่าเป็นผู้ยอมแพ้กิเลสถ้าเรายอมแพ้กิเลสแล้วก็ไม่สามารถจะเป็นพระอ,อริยเจ้าได้คุณธรรมที่เป็นเครื่องบำรุงใจดูตัวอย่างท่านมหาบาลที่ผ่านมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ <c oughs> ใช้กำลังใจส่วนนี้ให้เหมือนท่านจงคิดว่าท่านเป็นครวัต ท่านเป็นกุดุมพีหรือว่าเป็นเศรษฐีมีทรัพย์มากท่านยังสามารถตัดสินใจอย่างนั้นได้แล้วก็เราถ้าจะกล่าวกันไปก็ดูว่าท่านมีกี่นิ้วเรามีกี่นิ้วนดีว่าท่านมีรูปร่างลักษณะอย่างไรมี่อการสามสิบสามหรือสามสิหความจริงทั้งกัมีอาการสาร 3, สาางงองเป็นร่างกายเท่าเรา เราก็มีอาการสาิทสองท่านกินข้าวเราก็กินข้าวท่านเป็นคนเราก็เป็นคนแต่ถ้าว่าท่านเป็นคนดีได้เราเป็นคนดีไม่ได้มันก็เล็วเกินไปนี่ขอท่านนั้นหลตั้งใจฟังเรื่องของท่านแล้วก็จำนำไปเอานำมาไปาไประพฤติธปฏิบัติด้วยเสริมรับปฏิบัตของท่านพเท่า แต่ความจริงมีหลายคนเดาว่าเป็นเรื่องคนนั้นเดาว่าเป็นเรื่องคนนี้นี่ความจริงไม่เป็นใช่เรื่องของคนคนเดียวมันเรื่องของบุคคลกลุ่มหนึ่งที่เอาจริงอาจังในอานาในอดีตที่ใกล้ปัจจุบันนั่นเอง <c oughs> อดีตแต่ว่าใกล้ปัจจุบันไม่ใช่อดีตนานมันแล้วทิ้งชาติก่อน สำหรับปฏิบัติของผู้เท่าตอนนี้เราก็มาพูดถังวตอนที่ท่านกลับวัดเพื่อนที่ปฏิบัติปราธนนาสาวกภูมินั่นก็รับฟังจากหลวงพ่อเนียมมาแล้วแล้วก็มาซ้อมกับฏเชา้าท่านว่าจรย์เก่านั่นกเดินท่องเที่ยวไปหาบรรดาพระผู้ทรงคุณธรรมพิเศษที่เราเรียกกันว่าพระราน แต่ว่าสมัยนั้นเราก็ไม่ทราบกันว่าพระอาหารหันต์เพราะไม่มีใครปิดป้ายไว้ที่หน้าวัดแล้วก็ไม่ปิดป้ายไว้ที่หน้าอกว่าท่านเป็นพระอาหารหันต์แต่ความจริงท่านเป็นผู้หมดกิเลสแล้วตามที่เขาทราบกันตอนหลังเพราะนั้นว่าพระสมัยนั้นท่านปิดกันท่านเก็บดีของท่านไว้เป็นเครื่องทรงความดี <c oughs> ไม่ชาดีมาที่วางกลางถนนให้คนเหยียบเล่นเมื่อศึกษามาหลายๆอาจารย์กี่ร้อกี่สิบอาจารย์ก็ตามพูดเหมือนกันหมดไม่รับการยืนยันมาเหมือนกันกำลังใจก็มีท่านกลับมาท่านก็ใช้สมาธิตั้งแต่ต้นถึงสมาบัติแปดถอยหลังมาทรงอภิญญาใช้มโนวิธิความจริง ท่านมีอภิญญาใหญ่แต่ว่าใช้อภิญญาเล็กใช้มนโนวิธิท่องเที่ยวไปตามจุดต่างๆที่ท่านเคยได้ฟังรัชนีพูดไว้ในบันทึกเสียงตามนั้นนั่นแหละตามสายนั่นแหละแล้วก็ไปศึกษาต่อลงมาในที่สุดภายในไม่ช้าเพื่อนทั้งสองก็บรรลุมรรคผลเป็นอาตัตผล แต่คนในตำบลน,นั้นจะรู้จักพระอรหันต์ก็ไม่มีจะรู้จักท่านทั้งสามนี้ถั่วเป็นพระที่จะดีสักหน่อยหนึ่งก็ไม่ปรากฏมีแต่เขาเหยียดหยามดูถูกดูหมิน่นได้เหตุนานา,นาประการนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มีกิเลสอยากจะไปอเวจีมหานรก เมื่อเขาต้องการอย่างนั้นก็ไม่มีใครห้ามเขาได้สำหรับอีกท่านหนึ่งท่านโบเท่าผู้ป็นเาของต้นบันทึกท่านเล่าให้ฟังต่อว่ามาว่าสมัยนั้นท่านกรมุ่งหน้ามุ่งตาปราถนาพุทตภคมทำทุกอย่างเพื่อความเพื่อบรรลุมัรคุเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการกำลังใจมุ่นมัน่นประกอบความดีหลายประการ รวมความมาทุกอย่างที่คิดว่าดีตามที่ครูบาอาจารย์สอน <c oughs> ค,คําว่าครูบาอาจารย์สอนนี่ก็หมายตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาตามพระธรรมวินัยหรือตามตำรับตาราบ้างตามคําสอนของพระเจ้าครูบาอาจารย์บ้างตามปฏิปทาที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนบ้างทำทุกอย่างเสียสละทุกอย่าง ตนเองจะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่เป็นไรขอให้บรรดาพิสุทธิ์สมณีด้วยกันมีความสุขขอให้ชาวบ,บ้านมีความสุขที่อยู่ที่อาศัยของตนปล่อยรกนรังกาแต่ว่าที่อยู่ที่อาศัยของบุกคนอื่นสร้างสร้างสมทําความสะอาดสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นทั้งภายในวัดของตนเองแล้วก็ภายนนอกวัด แต่ได้ว่าบรรดาท่านพยโยคาวจาจองทลายในวันดาท่านพุทธบริษัทเพราะพุทธเจ้าทรงกล่าวว่านาติโลกเกอ,อนินทิโตคนที่ไม่ถูกนินทาว่าร้ายเลยไม่มีในโลกนี่เป็นเรื่องจริงท่านไปสร้างความดีที่ไหนก็ถูกเขาด่าที่นั่น ถ้าเรื่องนี้บรรดาท่านหลายทํา็ทําทำปฏิบัติมาบ้างกระทบบ้างจนถือว่าเป็นเรื่องปกติสร้างบทวิหารการ,รเรียนให้เขาสร้างเส้นลายการ,รเรียนให้เขาสร้างที่อยู่ที่อาศัยให้เขาสร้างความสุขความเจริญทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมอะไรที่ไหนที่เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ความสุขของตนเองไม่ได้เคยคิด คิดอย่างเดียวว่าเรามุ่งมั่นเพื่อพระโพธิญาณเรามีความต้องการอย่างเดียวจะสร้างสรรค์บุคคลอื่นให้มีความสุขความลำบากแค่นี้ไม่มีความหมายต่อไปเราจะทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อพระโพธิญาณแล้วแต่ว่าบรรดาท่านหลายอาศัยทำอะไรให้แก่นคนที่มีกิเลส ถ้าเราจะหวังเอาดีกับคนที่มีกิเลสแล้วขอท่านหลายโปรดจำให้ดีจงอย่าคิดเพราะว่าคนที่มีกิเลสมีความมุ่งมั่นอยู่คือหนึ่งหวังประโยชน์ส่วนตนในตอนต้นถ้าใจช่วยเราเขาก็หวังผลตอบแทนถ้าผลตอบแทนตามความประสงค์ของเขาไม่ได้ไม่ชาเขาก็เลิก แต่เขาไม่เลิกเปล่าเขาก็ชวนให้คนอื่นเลิกไปด้วยชวนให้คนอื่นเลิกไปก็ยังไม่พอยังไปแนะนำยุยงส่งเสริมบุคคลอื่นไม่ร่วมมือในการปฏิบัติความดีท่านภูทธาผูน้นี้ถ้านบันทึกไว้ว่า,วาท่านโดนทั้งครวาสทั้งพระจึงกระทั่งในที่สุดระยะการผ่านไปใกล้จะยี่สิบพรรษา ใกล้จะครบหรือวลายไม่กี่เดือนท่านก็มาน,นั่งใคร่ควญดูว่าโอ๋หนอนี่เราตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชาชนเพื่อเพื่มพิสุสัมเนการสร้างวัดสร้างว่าเป็นสาธารณประโยชน์ของคนทั่วไปไม่ใช่เฉพาะพระพ่อเนนนี่ก็ทำื่อการสงเคราะห์บรรดาพิสุสัมเน็ส่วนใหญ่ ตนเองจะไม่มีกินไม่มีใช้ไม่สำคัญหวังตั้งใจเขามีความสุขพระทั้งที่มีความรู้ดีในด้านปริยัติบานท่านก็มีศักดิ์ศรีสูงมียศมีตำแหน่งสูงต่างคนต่างก็รวมกันกินโตท่านช่วยกันบระนาม หาทางกลั่นแกล้งโดยการทั้งปลุกจนกระทั่งตัวท่านเองท่านเคยเล่าให้ฟังว่าเคยคิดว่าคนประเภทนี้มันน่าจะเก็บลงรไว้ใต้ดินนั่นะดีกว่าแต่ข้ามามองดูตัวเห็นว่าผมพันเหลืองคลำดูหัวผมสั้นคลำดูคิว้วคิ้วไม่มี ก็มาตัดสินใจที่ท,ท,ทีว่าเมื่อเขาเลวเราจงอย่าเลวตอบท่านก็นั่งนึกถึงความดีพระอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านัา้นทรงดีแสนดีคนจะดีเกินพระพุทธเจ้านั้นไม่มีเพราะอะไรพระวันหนึ่งพระองค์ทรงตัดก,กิเลสเป็นสมทุทเฉตปปะหารเป็นพระอรหันต์ที่มีความสุข ื่อพระองค์มีความสุขแล้วก็ต้องทนกับความเหนื่อยอยากนอนกลางดินกินกลางทรายนอนในปา่านนอนในเขาข้าวที่จะฉันเข้าไปก็เลือกไม่ได้ทั้งๆท,ที่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์สุกมารชาติถ้าไม่บวชจะมีความสุขแต่นี่ท่านสละสุขส่วนที่เป็นโลกีวิสัยมาสแสวงหาสุขเป็นโลกุตตรธรรม พระองค์จึงได้มีพระมหากรุณาที่คุณสอนใครต่อใครโดยไม่มีสินจ้างรางวัลแต่ถึงกระน,นั้นเทวทัตซึ่งเป็นญาติการแท้แท้ก็ยังหาทางแกล้ง,ลงทำลายล้างพระองค์้วยการทั้งปวงวันเทบันดาประชาชนบางหมู่บางเหล่าหรือคณาจารย์บางคณะหรือทุกคณะก็ตั้งใจทำลายท่าน้วยการทั้งปวงเหมือนกัน อย่าไปที่ไหนมีคนเขาด่าเขานินทาที่นั่นท่านเจียไม่คิดว่าองค์สมเด็จพระพักวันซึ่งเป็นพระพุทธบิดรถูกมาแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีก็ไม่ทรงท้อถอยกลับมุ่งม,มั่นสงเคราะห์บุคคลนั้นหลายให้มีความเข้าใจในเรื่องของความสุขและความทุกข์แล้วก็เรานี่ยังถูก ทำร้ายราถ้าถูกปทุสร้ายด้วยวาจาด้วยการกัน่นแกล้งจากบรรดาเพื่อนบินสุขสมนในและครวัตที่เราสร้างสถานที่ให้อยู่อาศัยให้ปัจจัยเป็นเครื่องบริโภคมีความสุขที่เราถูกนี้ไม่ถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าขนาดพนางมาคณิยาจ้างคนติดตามดา่าจะไปเทศที่ไหนก็ยืนด่าที่นั่นบิณบาตท,ที่ไหนก็ด่าที่นั่น ทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระพุทธกันก็ยังไม่ท้อถอย,ถอยทำไมเราจรึงจะไปคิดทำลายล้างบุคคลประเภทนั้นท่านคิดต่อไปว่าคนชั่วไม่มีที่ไหนที่นั่นก็หาคนดีไม่ได้เมื่อต่างคนต่างมีความสุขเ็ยแล้วขึ้นชีวสุขในปัจจุบันเป็นเครื่องพอก็ไม่แสวงหาความสุขยิ่งไปกว่านั้น จึงมาตัดสินใจว่าคนชั่วทั้งหลายเหล่านี้เป็นครูของเราที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกล่าวว่านาทิโลเกอนินิโตคนไม่ถูกนินทานไม่มีในโลกเมื่อตัดสินใจแบบนี้แล้วก็วางภาระไม่สนใจกับคำดา่าไม่สนใจกับความรญเสริญ พยายามมุ่งมั่นทำความดีต่อไปแต่ต่อมาหลังจากนั้นแล้วก็มีความเบื่อหน่ายจุดหนึ่งคิดว่าชีวิตเดียวของเราเท่านี้โลกยังสร้างความทุกข์ให้แกเราขนาดนี้ถ้าหารับราันานพระโพธิญาณต่อไปก็จะต้องเกิดอีกกี่แสนกับก็ไม่ทราบ หมายความไม่รู้นี่มันจะเกิดอีกียส่งขัยกับอีกี่แสงกับแต่และกับอาจจะเกิดหลายครั้งแต่และคราวก็จะถูกเรื่องราวแบบนี้นี่ท่าทางไม่ดีพระอุปชาบอกแล้วว่าหลังจากบทแล้วยี่สิบปีไปความปรารถนาทุกอย่างที่เธอตั้งใจไว้จะสำเร็จผลเันั้นจึงคิดว่าการที่จะทำตน ให้ปรารถนาพระโพธิญาณต่อไปไม่เป็นเรื่องขอลาพระโพธิญาณเมื่อจุดทูดจุดเทียนนมัเสกการพระรัตนตรัยลาพระโพธิญาณในขณะนั้นเองก็ปรากฏว่ามีพระลอยมาในอากาศมีฉับพันรังสีรัศมีขบักการคผยพุ่งออกเข้ามายืในใกล้ก็ทราบว่าพระองค์นั้นเป็นใคร พระองค์ทรงแย้มพระโอร์แล้วก็ตัดว่าสัมภเกสีเธอปลรธนาพระโพธิญาณมามีเปอร์เซ็นเข้าไปตั้ง80%ปเซแล้วถ้าเธอจะลาทําไมไม่ลาซึ่งมันไหลร้อยชาติมาแล้วถ้าอารมณ์สาวกภูมิของเธอเต็มแล้วเต็มมันนานแล้วเวลานี้มันเลยเข้ามาแล้วจวนจะบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณ ชาติที่จะพึงเกิดต่อไปเพียงเจ็ดชาติเท่านั้นทนไม่ได้หรือขอให้ทนต่อไปท่านบอกว่าพอฟังคำเท่านั้นใจก็อ่อนรากนาพระโพธิญาณต่อไปมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตามจริยาของพระโพธิสัตว์ไปอีกหนึ่งปีทนไม่ไหวอีกดูบดาพระบรรดาคารวะรุกรานเต็มทีอ้าวลาใหม่ ท่านก็ตรัสอย่างนั้นตั้งต้นกันใหม่ว่าไปอีกต่อมาในข้างหลังที่สุดที่ปรารถนาที่ไม่ต้องการพระโพธิญาณนั่นก็คืองานของคณะสงเกิดขึ้นในดินแดนแห่งหนึ่งที่เป็นความร้ายแรงที่สุดเพราะว่าพระผู้ทรงศักดิ์ในเขตเจังหวัดนั้นลุกรานพระผู้น้อย เข้าปล้นทรัพย์สิสนคงวัดต่างๆโดยใช้อำนาจของตนที่มีอยู่ยึดทรัพย์สินต่างๆคงว่าต่างๆถ้าเจอาวาดวัดไหนฝ่าฝืนก็สั่งถอดเสื้อบางสั่งพักบ้างจับศึกเสื้อบางทั้งทั้งที่จะตัวไม่เต็มใจจะสิกเมื่อดอนกิจแบบนี้เข้ามองเห็นกิวมาโอนอนอทำไมพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ึิงมีจริยารลวอย่างนี้หน้าที่ที่ต้องปฏิบัติมีอยู่ในงานนั้นก็เ,เป็นหน้าที่ส่วนเป็นหน้าที่โดยตรงจรึงหาทางสืบสวนสอบสวนเหตุต่างๆว่าพระที่ทำตนเป็นโจรท่านนี้ท่านเอาอำนาจมาจากไหน ลุกรายเขายึดทรัพย์สมบัติต่างๆของวัาทาั้งหลายซึ่งเป็นของสงฆ์เอาไปเป็นสมบัติส่วนตัวซื้อขายจ่ายแจกทําแบบคารวะขุดกรุกบับบังทําลายพระพุทธรูปซะบ้างทําทุกอย่างที่มันจะพึงได้มาเป็นประโยชน์แต่เขาก็ไม่มีโทษถูกฟ้องร้องเข้าไปเมื่อไรก็ปรากฏว่าท่านผู้นี้ได้รับยศเลื่อนยศเมื่อน,นั้น สืบไปสืบมาพบต้นตอใหญ่มีตำแหน่งใหญ่ในคารบริหารคณะสงฆ์พอทราบกิจนี้จิตก็ตกลงกำลังใจตกคิดว่าปรารถนาพระโพธิญาณต่อไปไม่ได้แล้วที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงยับยัง้งนั่นเป็นความดี แตถ้าว่าเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียวแล้วก็ประสบกับความชั่วขนาดนี้ถ้าต้องเกิดอีกเจดครั้งมันไม่ยิ่งไปกว่าน,นี้แล้นี่ชีวิตเดียวเท่านี้ยังทนไม่ไหวในขณะนั้นจึงได้ตั้งใจลาพระโพธิญาณต่อไปอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ตัดสินใจเด็ดขาดที่แม่องค์สมเด็จพระบรมโลก,กน,นาถ จะเปล่งฉับพัในรังสีรัศมีอุปการปรากฏหน้าเฉพาะหน้าของท่านยับยั้งเพียงใดก็ตามท่านก็ไม่ยอมเมืาะว่าเพียงชีวิตนี้ชีวิตเดียวทนไม่ไหวถ้าพระเน่าอย่างนี้ชาตินี้ชาติเดียวไม่เป็นไรข้างหน้าถ้าไปพบพระเน่าแบบนี้อีกดีไม่ดีจะกลายเป็นสัตว์ในรกไปเพราะว่าท่านที่ปรารถนาพระโพธิญาณไม่มีโอกาสเป็นพระอรียเจ้ายังฆ่าคนได้ ยังทำอันตรายชีวิตเขาได้ถ้าบังเอิญนิสัยเก่ามันกลับมาเมื่อไรเมื่อนั้นแหละก็หมายถึงว่าต้องเข้าคุกเข้าตารางกันเวลาตายก็จะลงอเวจีมหานรกขอลาไม่ขออยู่ต่อในเมื่อตั้งใจจริงๆท่านก็ไม่ขัดจึงได้มีพระพุทธธรรมตรัสว่าสัมพเกสีเทพรัตนาพระโพธิญาณมา ฉะนั้นเมื่อไรก็ต้องทำกิจของพระโพธิญาณต่อไปสิบสองปีถ้ากิจนั้นหมดเมื่อไรจบเมื่อไรแล้วกิจส่วนตัวของเธอจบแล้วจงทำกิจของพระโพธิญาณต่อไปสิบสองปีภายในสิบสองปีนี้จะตายไม่ได้ก็แปลกใจนี่เป็นเขาเห็นเขาห้ามอยู่กันนี่เขาอยากให้ตายนี่ห้ามตายเขาคิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่ได้เขาช่างเถอะ ระยะสิปีดีกว่า7ชาติเพราะ1ชาตินั้นมันหลาย10ปีหลายร้อปีถ้าไปเกิดต้นกลับก็เกิดเป็นกลับกลับไอ้เกิดว่าสัมภเกสีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกลางวันเธอจะมีกิจอะไรก็ตามกลางคืนไม่จะมีแขกคุยเด็กๆเจ้า <S <S จงละกิจนั้นเสียมเมื่อถึงเวลาสี่ทุม่ม จงเลิกการติดต่อกับแขกเข้าทำกิจส่วนตัวให้เครื่องครัดในบันทของท่านได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสสัสทรวเวลาพุทธภูมิแล้วโอกาสที่จะบรรลุมารคผลขันข้นทนี่สุดจะมีไหมท่านบอกว่าตามกระแสขององค์สมเด็จพระจอมไตรทรงสตรัสเมื่อเวลานี้เธอเทียบสตากตรง อารมณ์จิตเวลานี้เทียบสตากะตุงคําว่าสตากะตุงก็หมายความว่าต้องเกิดีกเจ็ดชาติคําว่าเจ็ดชาติในที่นี้หมายถึงว่าเป็นพระโสดาพระโสดาปฏิผลเบื้องตนพระโสดาบันแบ่งเป็นสามชั้นคือเอกวิชีอันดับสูงสุดจิตละเอียดที่สุดเกิดเป,เป็นมนุษย์อีกชาติเดียว <c oughs> โกลังโกละมีจิตระดับกลางเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติ ชาติแต่ขาตรงเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติก็แปลนว่าจิตเทียบเข้าพระโสดาปฏิผลอันดับต้นยงนีีกราบทูลองค์สมเด็จพระทศพลต่อไปว่าถ้าจะปฏิบัติไปแล้วกิตในพุทธศาสนาจะจบเมื่อไรตามภาพนิมิตของ,องค์สมเด็จระจอมใจนี้พูดกันตามบันทึกของท่านผู้เท่า ท่านกล่าวว่าถ้าเธอขยันมันเพียรดีใช้จิตให้พอเหมาะคนดีคือเป็นมัชฌิมาปฏิปทาไม่ขยันือนเธอภายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ถ้ากำลังใจของเธอย่อหย่อนเธอก็จะจบกิจของเธอภายในเดือนพฤศจิกายนปีหน้าเดือนที่ท่านบอกนั่นเป็น จุญแจถึงเดือนกรกฎาคมเป็นประมาณกลางกลางเดือนมิถุนาก็เป็นว่าท่านก็ดีใจคิดว่าปีนี้หรือปีหน้าก็ช่างปะไรถ้าเราจะมีโอกาสจบกิจพระพุทธศาสนาอย่างกับเพื่อนสองท่านอันนี้เป็นความดี จึงได้รับปากพระองค์สมเด็ดปจปจิินาสีว่าถ้าหากว่าข้าพระพุทธเจ้าบรรลุมรรคผลตามที่พระองค์ทรงตรัสก็จะขอปฏิบัติตามพระพุธฎีกาทุกประการภายในสิบสองปีที่กล่าวนั้นจะไม่ยอมเข้าสู่พระนิพพานจะยากจะลำบากเพียงใดก็ตามทีจะขอสนองคุณองค์สมเด็จพระจนาสีนวะโดยชีวิต หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระธรรมสามิก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ว่าดีแล้วสัมเกศีผลที่เธอมีความระตั้งมโนปฏิธานปัาถนาไว้จะไม่ช้าไปกว่านั้นตามที่กล่าวไว้ฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถือว่าเธอลาจากพุภธภูพิมีจริยาของสาวพกภูพิต่อไปฉะนั้นเวลาสี่ทุ่มทุกคืนจงเข้าห้องนวัสก,การพระ เราตั้งใจปฏิบัติตามกระแสที่จะทรงตัดสั่งสอนด้วยพระองค์เองนีร่ระรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายปฏิบัติธตอนปลายของท่านบุตรเท่านับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปถ้าเห็นกําลังใจของท่านบุตรเท่าใช้กําลังใจอย่างไหนจึงสามารถบรรลุมรรคผลที่สุดได้แต่ความจริงมรรคผลขั้นที่สุดขั้นอราตผลของท่าน ไม่ใช่เดือนพฤศจิกาปีหน้าตามที่ท่านกล่าวและก็ไม่ใช่เดือนพฤศจิกาปีปัจจุบันที่ท่านกล่าวเป็นการจบกิจเพียงแค่เดือนกรกฎาคมนั่นเองอาราบ,บันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะคุยกันนี้ก็หมดไปเสียแล้วขอบรรดาท่านทั้งหลายผู้บริษาวว่าขาองค์สมเด็จพระบรมทีแก้วจงยึดปฏิบัติทาของท่านมาหา มาหาบาลตามที่กล่าวมาแล้วในตอนต้นปฏิบัติตนให้เข้าถึงมักถึงผลตามที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงตัดและตามที่ท่านทั้งหลายมุ่งหมายไว้ต่อที่นี้ไปข้าันดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายจงตั้งอยู่ในอุยาบทสีอย่างใดอย่างหนึ่งคือนั่งนอนยืนเดินตามความต้องการของท่านจนกว่าถึงจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวด